สวัสดีครับ วันนี้สโมสรนักสะสมพระหลวงพ่อเงินบางคลาน จังหวัดพิจิตรอย่างถูกวิธี ขอนำเสนอท่านด้วยรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลาน พิมพ์ขี้ตาสามชายครับ พระองค์นี้สภาพเดิมครับไม่ผ่านการใช้ พุทธศิลป์หล่อโบราณแบบชาวบ้าน โดยการปั้นหุ่นเทียนทีละองค์ ทันในยุคหลวงพ่อเงินบางคลาน สันนิษฐานน่าจะสร้างในยุคปลายถึงยุคกลางนะครับ ดูที่เนื้อโลหะมีความแห้ง หดตัว ยุบย่น เป็นเกล็ดกระดี่ตามุ้ง มีคราบเบ้าและออกไซด์ที่ดันมาจากภายใน มีสีน้ำตาล แดงเขียวติดตามเนื้อพระ สอดคล้องกลมกลืนเป็นธรรมชาติสวยงามครับ วิธีการสร้างก็แบบหล่อประกบหน้ากระหลบหลังถูกต้องหมดครับ ต่อไปผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่อง MOU ระหว่างสโมสรเรากับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ว่าด้วยเรื่องการใช้เทคโนโลยีกระบวนการศึกษาลักษณะและองค์ประกอบของพระเครื่องนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งถ้าทุกๆท่านมาใช้บริการเราของสโมสรเราที่เราจะเปิดขึ้นมาใหม่ เราก็จะมีการ ถ้าเราจะต้องมาดูให้มันละเอียดถึงเนื้อพระ เราก็จะมีใช้การนำมาใช้เครื่องมือของมหาวิทยาลัยนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็โปรดกรุณาติดตามต่อไปครับ